ค่ะและตอนนี้หวานอยู่ที่บูธของ TTC Motor นะคะกับคุณชนะชัยชัยปัญญา ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและประสบการณ์ลูกค้าบริษัท TTC Motor จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมูหวาน
ค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะสำหรับปีนี้ TTC Motor มีอะไรมาจัดแสดงบ้างคะ
ครับผมในปีนี้นะครับทาง TTC Motor มาในนามของ Mercedes-Benz Certified Pre-Owned Vehicles นะครับซึ่งก็คือรถ demo ป้ายแดงเลขไมล์น้อย ดอกเบี้ยเหมือนรถใหม่นะครับและก็เป็นรถมือ 2 คัดคุณภาพพิเศษ ตรวจเช็คละเอียดกว่า 150 รายการตามมาตรฐาน Mercedes-Benz นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถมือ 2 ที่คุณภาพแตกต่าง แล้วก็มั่นใจได้แน่นอนครับ
แล้วมีรถคันไหนที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่สดๆในตอนนี้บ้างคะ
ได้เลยครับรถที่เรานำมานะครับในปีนี้เนี่ยมีหลากหลายเลยทั้งรถซาลูน SUV แล้วก็สปอร์ตนะครับอย่างคันนี้นะครับคันข้างๆคุณหมูหวานเลย
ค่ะ
นะครับคันนี้เป็น GLA 200 AMG นะครับเลขไมล์วิ่งไปเพียง 1,400 กิโลเมตรนะครับรถอายุ 5 เดือนเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าใกล้เคียงรถใหม่มากๆ และก็ได้ดอกเบี้ยเหมือนรถใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าราคาถูกกว่ารถใหม่ถึงเกือบ 200,000 บาทเลย
โอ
นะครั้บ
ถือว่า save ได้เยอะมากๆค่ะแล้วนอกจากรถรุ่นนี้แล้วยังมีรถรุ่นไหนอีกบ้างคะ
มากเลยครับ สำหรับคันต่อมาก็เอาใจคนชอบรถสปอร์ตรถแรงๆกันบ้างนะครับแนะนำเป็น
ค่ะ
Mercedes AMG GLA 35 นะครับคันนี้เนี่ยวิ่งไปแค่ 8,000 กว่ากิโลเองนะครับแต่ว่าราคาถูกกว่าป้ายแดงไปเกือบ 400,000 บาทเลยทีเดียว
โอ้แล้วรุ่นต่อไปล่ะคะที่อยากจะแนะนำนอกจากรุ่นนี้เชื่อว่าต้องมีอีกหลายรุ่นที่คุณผู้ชมอยากจะรอดูอยู่
ครับ คันต่อมาขอแนะนำเป็นรถหรูกันบ้างนะครับ เป็น S350D Exclusive นะครับ คันนี้รถอายุเพียงแค่ 7 เดือนนะครับ วิ่งแค่ 6,000 กว่ากิโล แต่ว่าราคาประหยัดไปกว่าป้ายแดงถึงประมาณ 700,000 บาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะน่าสนใจมากนะคะสำหรับคันนี้แล้วนอกจากคันนี้ขอคันสุดท้ายแล้วค่ะมีอะไรที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ครับ คันต่อมาขอแนะนำเป็นรถสปอร์ตคูเป้กันบ้างนะครับ กับ C250 Coupe AMG คันนี้นะครับวิ่งเพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับแต่ว่าประหยัดกว่าราคาป้ายแดงไปถึง 1,300,000 บาทเลยทีเดียว
ค่ะเมื่อลูกค้าซื้อรถไปแล้วมีบริการหลังการขายยังไงบ้างคะ
ครับ TTC Motor ของเราเป็นผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการมากว่า 40 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลบริการหลังการขายยอดเยี่ยมหลายปีซ้อนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ ถึงประสบการณ์ทีมงานผู้เชี่ยวชาญ และก็บริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะครับ เรามีทั้งขายและก็ service นะครับ ครบทุกลายของ Mercedes-Benz เลย ทั้งตัว Mercedes-Benz Mercedes AMG Mercedes EQ Mercedes Maybach และ Sprinter ด้วยนะครับ ในส่วนของศูนย์บริการหลังการขายของเรานะครับ เพิ่งมีการ renovate แล้วก็เปิดใหม่เลยนะครับ สะดวกสบายหรูหราทันสมัยมากนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่สะดวกเดินทางมานะครับ เรามีบริการรับส่งรถของท่านถึงที่ในการเข้าศูนย์บริการเลย ก็เรียกว่าไม่ต้องเอารถไปเข้าศูนย์นั่งรอเบื่ออีกต่อไปนะครับ ก็นอนอยู่ที่บ้านสบายๆนะครับ นัดหมายออนไลน์นะครับ มีทีมงานมารับรถถึงที่นะครับ ไปถึงประเมินค่าซ่อมนะครับ แจ้งเรียบร้อยนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยก็เอารถมาคืนถึงที่เลยนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีในส่วนของ TTC Body and Paint นะครับเป็นอู่ซ่อมสีตัวถังมาตรฐานระดับสูงนะครับได้มาตรฐานระดับเลเวล 4 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของ Mercedes-Benz นะครับสามารถซ่อมตัวถังที่เป็นอลูมิเนียมได้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่า TTC Motor นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Mercedes-Benz มานานนะครับแล้วก็มีบริการครบทุกอย่างครบจบทุกเรื่อง Benz ครับ
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นยังมีแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
ครับผมสำหรับ Motor Expo ปีนี้นะครับเรียกได้ว่าพิเศษสุดจริงๆครับเรามากับแคมเปญพิเศษแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย คุณหมูหวานอาจจะเคยได้ยินดอกเบี้ยต่ำ
อืม
ดอกเบี้ย 0% ใช่ไหมครับแต่เรามากับดอกเบี้ยติดลบครับดอกเบี้ยติดลบก็คือเงินดาวน์บวกเงินผ่อนนะครับออกมาเนี่ยคำนวณแล้วถูกกว่าราคาเต็มของรถซะอีกนะครับเรียกว่าเป็นที่แรกที่เดียวที่
อืม
TTC Motor เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ครับพิเศษสุดมากไปกว่านั้นอีกครับจองรถในงานกับ TTC Motor นะครับก็รับบัตร VIP 2 ใบนะครับร่วมงาน TTC Motor The Starlight Phenomenon นะครับเป็นคอนเสิร์ตระเบิดความมันกลางโชว์รูมเราเลยนะครับในวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับนำทีมโดยคุณเจเจตริน คุณซานิ คุณตั้ม แล้วก็ดีเจชั้นนำมากมายเลยนะครับก็ซื้อรถปุ๊บนะครับก็มาสนุกกันปั๊บเลย
อ๋อสุดยอดเดี๋ยวหวานยังไงเดี๋ยวหวานต้องไปรีบซื้อบ้างแล้ว <laughs> ค่ะแล้วสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านที่กำลังชมสดๆอยู่ตอนนี้หน่อยค่ะ
ครับผม ยินดีครับ ครับก็ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมที่งาน Motor Expo นะครับ ก็ขอเรียนเชิญที่บูธของ TTC Motor นะครับ Mercedes-Benz Certified รถ Benz มือ 2 คัดคุณภาพพิเศษนะครับ ที่บูธ C01 Challenger 3 นะครับ Impact Arena เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ เรียนเชิญที่บูธครับ
ค่ะยังไงต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณชนะชัยชัยปัญญาค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดและประสบการณ์ลูกค้าบริษัท TTC Motor จำกัดนะคะ